มันเที่ยงไง
นี่ ทุกคนก็ <laughs> ทุกคนก็คิดว่าโอ้โหอีโต๊ะนี้มันทำอะไรวะ
ฉันสงสารเพื่อนมากๆเลยเว้ยจริง ดูสิเนี่ย เขามี
เดี๋ยว
น้ำมัน แล้วเขาก็เอาพริกลงไปดองนะคะกับน้ำมัน อันนี้แหละ
ขออนุญาตทำข่าวนิดนึง
เป็นวิธีแบบว่าลดน้ำหนักดีมากลดไขมันนะคะ อันนี้เป็น สูตรของเอโอเค
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ท่านผู้ชมค่ะนี่คือรายการขนมปังและพริกนะคะ อันนี้คือ
นี่ถ้ามีการพิธี
บอกวิธีกินด้วยนะคะ นี่คือพริกนี่คือพริกซาซ่า
อนาถาเหลือเกิน
แล้วก็พริกนี้ก็มากินกับขนมปังนะคะมาโดยไม่มีอะไรเลยนี่หน้าตาคนกินเป็นอย่างนี้นะคะ
หน้าตาคนกิน อันนี้หน้าตาพริก อันนี้หน้าตาพริก หน้าตาขนมปัง
กินพริกเนี่ยค่ะพริกสดๆเนี่ยค่ะใส่น้ำมันนะคะพร้อมกับขนมปัง
แล้วก็ ลองดูหน้าตาคนชิมนะคะ
อ้าวจัดหนักเลยโอ้โห
อ่า อ่า
ขนมปังกับพริกนะคะ ไม่ธรรมดา เขาเรียกว่า
น้ำตาไหลเลย
กินแบบไหน มันไม่มีอะไรจะกินแล้วเพราะว่าร้านเขาขายเกลี้ยงหมดเลยนะคะเขาไม่เหลืออะไรสักอย่างเขาเหลือแต่ขนมปังกับพริกให้เรากินเนี่ยแหละค่ะ
เอาน้ำตา เอาก็
เนี่ยค่ะ
น้ำตาไหลเลย
นี่นะ
เพราะเขาขายหมดเกลี้ยงเลยนะคะเขาบอกฉันมีอิยู่แค่
คน ชีว ตคนอยู่เมืองนอกมันจะเป็นแบบนี้นะก็กินพริกกับขนมปังให้อาหารปลาเขายังจะเยอะกว่านี้เลยอ่ะแล้วดูซิเนี่ยมีสลัดมีแตงกวามีข้าวโพดเราก็ไปแย่งวัวแย่งควายมาเนี่ยดูซิ
โอ้ยกินทั้งนั้นกินไม่ลงเลย
<laughs> เนี่ยมีข้าวโพดด้วยเห็นไหมเขาแยกนะคะเขาแยกอันนี้ข้าวโพดสำหรับคน ไม่ได้เกี่ยวกับงัวกับควายอันนั้นพูดเล่น
ก็คือร้านอาหารนี่เขาขายดีมากค่ะจนไม่เหลืออะไรสักอย่าง
ใช่
ดูเจ้านู้นกิน
เรามาทีหลังเราก็ได้กินขนมปังกับ พริกจ้ะ
น้ำตาไหลเลย
ขนมปังกับพริกนี่นะคะ
อันนี้ก็คือแบบ ใครอยากจะลดน้ำหนักอันนี้ได้นะคะวิธีนี้
เหรอ
ใช่ค่ะวิธีนี้ได้
ฉันไม่เอาดีกว่ามั้งลดน้ำหนัก
ประสิทธิภาพเลยค่ะมีพริกมีผักมีขนมปัง
น้ำหนักแบบนี้ไม่เอาหรอกฉันขออ้วนเถอะวะ
ได้ค่ะ
ฉันขออ้วนวะ
ดูสิ
นี่คือสวิตเซอร์แลนด์นะคะดูซะก่อนค่ะ
เมืองอะไรคะ
เขาขายดีมากสวิตเซอร์แลนด์เมือง
บูรัก
บูลักเขาขายดีมากเลยเขาไม่เหลืออะไรเลยค่ะเขาเหลือขนมปังกับพริกเนี่ยแหละค่ะ
ถ้าไม่อยากได้บูรักเอาให้คนรักได้ไหมอ่ะ
โบลักสีดำ ตามนี้เลยนะคะอร่อยอร่อยขนมปังใส่พริกนั่น วิธีกินก็ง่ายง่ายค่ะ
มันไม่มีอะไรจะกิน
เขาขายเกลี้ยงเขาบอกฉันเหลืออยู่แค่นี้เธอจะกินไหมมันก็ต้องกินละค่ะเพราะว่าพวกฉันต้องใช้แรงควายทำงานนะจ๊ะโอ้ย
วันนี้กินพริกกับขนมปัง
แล้ววันพรุ่งนี้ล่ะ
พรุ่งนี้กินขนมปังกับพริก
ขนมปังกับพริก
โอมาอีกแล้วค่ะ
โอเค
อย่างนี้อยู่
อ่ะลองดิ ปรุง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 เอ๋เนี่ยปรุง
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเอ๋จัดให้
เอ๋โอเค
เอ๋โอเคเดี๋ยวเอ๋จัดให้ อร่อยอ่ะเอปรุงอร่อย
เออ
โอ้ปรุงเอปรุงอร่อยเออร่อยด้วยไหมเออะ
เออร่อยค่ะโอ้เนี่ยอาหารเอเลย
เอะ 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 ที่อร่อยนี่เพราะไม่มีอะไร
อาหารเอเลย อาหารเอเลยกระต่ายไงกระต่าย ขนมปังกับพริก
ขนมปังกับพริกกับผักอาหารเอเลย
อาหารเอเลย
ครั้งแรกในชีวิตของฉันนะ
นี่ดูขนมปังกับพริก
เออก็แปลกนะอันไหนที่เราไม่เคยทำก็ได้ทำ
ก็บอกแล้วไง
ขำดีอ่ะ
ถ้าไม่มาจะเสียใจนะ
แหม
จริง
พูดจาก
บอกว่าเจ้ากระทรวงมากเหมือนกัน
เนี่ย
ก็จะมาเป็นผู้จักแก่แล้ว
ก็ถึงบอกว่า
มาลวกซะ มันแตกกระเจ๊กระเจยไปหมด
ก็ถึงบอกว่า
เราจะมางานไทยที่บูลักตอนนี้เราก็มาพักผ่อนอยู่ที่ร้านอาหารอิตาลี
ได้ไหม ปรุงอย่างนี้
พรุ่งนี้เราจะเปิดงานวันแรกนะคะ
ได้ยัง
วันนี้เรามากินผักกับ
พี่
ผัก แล้วก็ผัก
กับไข่สองฟองเนี่ยจ้ะ
ตอนแรกนึกว่าไข่
นี่ค่ะ
ไข่สองฟองกินกับพริกเราเนี่ยแหละค่ะ
ไม่ใช่ไข่นะค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้โหนาง special จริงๆนางทำก็แก๊กก็แก๊กของนางอ่ะ
เป็นไงเรียบร้อยยัง
ไม่ได้อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าอายก็ไม่เนี่ยพริกหมด
พริกหมด เขาคงบอกว่าไอ้พวกนี้มันอดพริกมาจากไหนวะ
ขอหน่อยดิ
ไม่อายเขาเหรอพริกหมดเนี่ย
ไม่อายค่ะ
วันนี้เราก็มากับตุ๊กสายไหมวันแรกนะคะวันนี้เราก็กินผักไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะกินผักตาม
ผัก เดี๋ยววันนี้เรากินผักอะไรนะผักขนมปังแล้วก็
พรุ่งนี้กินขนมปังกับผัก
อืม
อร่อยนะอร่อยไม่ได้พูดเล่นอร่อย อาหารเอ๋จริงๆแบบเนี้ย
แซ่บว่ะ
อิ่มพริก อิ่มพริก
เอาคือร้องไห้
หืม
ทำไมร้องไห้อะ
พริกหมด
พริกหมดแล้ว คนเอเชียสี่คนห้าคนกิน
ไปนั่งกินร้านจีนไปขอพริกเขายังไม่อายนะเท่ากับมานั่งร้านอิตาลีแล้วพริกหมดเนี่ย ไม่เป็นไรนะคะ เอโอเคเอกินได้หมดเอโอเค โอเค
โอเคแบบยังไงวะ
เอาตรงๆสิตรงๆเอโอเค
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
ไม่เอาไม่เอาแบบนี้
นี่เราโอเคไง
โอเคงองอไม่เอาเออโอเค
บอกตรงผักเต็มรถเลยมากินผักเขาเนี่ย ปลื้มใจจังเลย
เอาซื้อ
ผักตัวเองเต็มรถอ่ะ
รู้ว่าเขากินเฉยเลยว่ะ
ทำหัวแดงหัวขาวอยู่นั่นหมด หัวเขียว
เพื่อนเอพกผักหัวแดงมาด้วย
ลาที่ลา
โอเคค่ะ วันนี้อันนี้แค่อาหาร starter เดี๋ยวเราจะมีอีก ตอนนี้ก็
เขาเลี้ยงกระต่าย
แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีภาคสอง
เดี๋ยวภาคสองพรุ่งนี้ค่ะว่ามันจะมีอะไร
โอเค ไม่เดี๋ยวตามมาแล้ว โอเค
ไม่รู้จะกินอะไรแล้วนางนึกในใจ
โอ้
กินตามพวกสูเฉยๆนะ
เอาขาวๆไหม
เอามา
เอาขนมปังให้นางหน่อย
พอแล้ว
กินเข้าไปเจ้าต้องกินเยอะ
ขนมปังพอแล้วพี่พูดเดี๋ยวมันก็มีจะ
อ่ะ
ไปนะ
ๆเอาให้นางอีก
ว่าไง
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวมีอะไรนะ
ขนมปังมีแล้วขนมปัง
เดี๋ยวอันนี้มาอีก
อันไหนมาอีกพอแล้วเขาไม่มีอะไรกินให้เราแล้วนะ
พิซซ่า แม่เขาพิซซ่ามาอีกนะ
เขาไม่มี
มีพิซซ่า
ค่ะ
อ้าว
แล้วก็มีของหวานตามอีกไหน
ก็ไหนบอกว่ามีแค่นี้กูก็สั่งเอาสั่งเอา
พิซซ่าแล้วก็ของหวานตามอันนี้มาแค่โฟร์คาเล็กจ้ะ
เอาเราก็ไม่บอกดีๆค่อยก็สั่งมาสั่งมาเพราะค่อยไม่อิ่มไง
เอาค่ะ
ก็ทำไมไม่บอกว่ามีพิซซ่าก็เมื่อกี้เขาบอกเขาไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้ใครตักวะเนี่ย
ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าไอ้ตุ๊กมันบอกว่าไงนะเขาไม่เหลืออะไรให้แล้วก็เหลืออยู่แค่นี้จะกินไหม
นู่นไง